ครับอยู่ตู่ showroom onair ครับ ข้างหลังผมคือบูธของ Honda ครับ ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เนี่ย Honda เข้ามาคู่กันเลย คือทั้งตัวในส่วนของรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ และที่สำคัญทั้งสองค่ายเขาเอารถไฟฟ้า หรือว่ารถ อี วี ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์มานำเสนอ ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Honda อี เอ็น วัน รถไฟฟ้าที่ขายจริงคันแรกของ Honda ในบ้านเรานะครับ ตัวเนี้ยก่อนหน้านี้เคยเปิดตัวมาแล้ว แต่ในลักษณะคือต้องเช่าใช่ไหมเช่าขับเท่านั้นนะครับ แต่ตอนเนี้ย Honda ขายแล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยจะนำเข้ามาจากประเทศจีน มีเพียงแค่สองสีนะครับ ก็คือสีดำกับสีขาว อ่ะเราจะเห็นว่าสีขาวเนี่ยจะเป็นสีขาวนี้นะ ไม่ใช่ขาวที่จอดอยู่ตรงนู้นนะถ้าขาวที่จอดอยู่ตรงนู้นน่ะจะเป็นในลักษณะเหมือนคล้ายๆปลาทูนะ จะมีเหลื่อมๆเงาๆเห็นไหมจะเป็นขาวมุกกับดำมุกนะครับ แล้วก็นี่ผมเปิดให้ดูนี่เขาชาร์จไฟกันตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดก็เอามือกดลงมา อ่า ชาร์จไฟจากตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าลักษณะก็คือตัวแพลตฟอร์มตัวรถเขาเนี่ยเป็นไซส์เดียวกับ เอช อาร์ วี หรือว่าเป็น บี เอส ยู วี นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นนี่ใครซื้อรถนะ ผมให้แนะนำให้ดู Eco Sticker นะครับ Eco Sticker ก็จะบอกในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองรถ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็จะบอกว่าวิ่งได้ไกลแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ อันเนี้ยเขาวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็มี Honda Sensing มาให้ นี่ดูลายล้ออลลอยเขานะครับ แล้วก็มากับยาง Continental นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยประกอบในไทย แต่ตัวที่จะเข้ามาขายเนี่ย จะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ อ่า ลักษณะเห็นไหมที่จับเขาก็จะซ่อนตรงนี้ก็เหมือน เอช อาร์ วี ใช่ไหม แต่ว่าคุณจะเห็นว่างานเขาอะจะดูเนียบกว่า ที่นั่งเขาบอกว่ามีการปรับองศาเพิ่มขึ้น จะนั่งสบายกว่านะครับ อ่า จะนั่งสบายกว่านะ ผมลองเข้ามานั่งให้ดู นี่ แล้วก็ตรงนี้ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยมีช่องแอร์นะครับ นะ ไม่มีสลูปนะ อ่า อันนี้วางแขนได้ แล้วก็วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มี outlet อ่า ไม่ใช่ outlet สิ ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี สำหรับเสียบชาร์จไฟ อย่างที่บอกมีช่องแอร์ให้นะครับ ก็ถือว่านั่งสบายดี สังเกตจอข้างหน้านะครับ สังเกตจอข้างหน้าจะเป็นจอขนาดใหญ่เลย จะเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูถ้าเป็น เอช อาร์ วี อ่ะ จะไม่ใช่จอขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ อ่า จะบอกว่าจอเนี่ย สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะ อืม อ่ะ ผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ อ่า เปิดท้ายให้ดู นี่ แล้วก็จะบอกว่าเบาะก็พับ หกสิบสี่สิบ นะครับ เบาะพับ หกสิบสี่สิบ ตรงนี้ก็วางของได้ แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน พูดง่ายๆ เวลายางรั่วอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่มียางอะไหล่ละ รถพวกนี้ อ่า อันนี้ก็พับ อ่ะ ลองพับเบาะให้ดูแล้วกัน เก็บเข้ามาพับเบาะให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ที่เราดูอยู่นี่คือ Honda อี เอ็น วัน นะครับ รถไฟฟ้าของค่าย Honda คันแรก อ่ะ คือเขาเอารถไฟฟ้ามาโชว์อย่างที่บอก แล้วเขาก็มีรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาโชว์ด้วย ก็พิเศษปีนี้ก็คือทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์จะอยู่ร่วมกัน เช่นเดียวกับงานโตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะอยู่รวมกัน อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นชุดแต่งนะ อันนี้เป็นชุดแต่งโมดูโลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งของตัวมูเก้นที่นำเข้าจากญี่ปุ่น นี่ อันนี้คือชุดแต่งโมดูโล อย่างที่ผมบอกตะกี้เบาะด้านหลังนะครับ เขาบอกว่าองศาการเอียงจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวของ อี เอ็น วัน จะนั่งสบายกว่า อ่า คุณผู้ชมสนใจต้องลองมานั่งดูกันนะ แล้วอย่างที่บอกตะกี้หน้าจออันนั้นจะเป็นจอขนาดใหญ่เลย ใช่ไหม สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ถึงแม้ว่ารถจะอยู่ในไซส์เดียวกัน segment เดียวกันนะครับ แต่อันนั้นเป็นรถไฟฟ้า อ่ะ ผมพาไปดูอีกคันหนึ่ง คันเก่ง อ่า จอดอยู่บนเวที คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็น limited นะ เป็น limited นะครับ อันนี้คือ Honda City Hatchback Dival นะ เป็นชุดแต่งพิเศษราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวเนี้ยมีเพียง หนึ่งพัน คันนะครับ ภายนอกเป็นสีขาวแพลตินัมมุก ภายในก็ขออภัยหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำนะ แล้วก็คือลักษณะเขาจะแต่งเป็น two-tone แล้วก็จะเน้นเป็นสีดำ ก็มีให้เลือกเพียงรุ่นเดียวก็คือเป็นรุ่นของ อาร์ เอส ก็คือเอาตัว อาร์ เอส มาแต่ง พูดง่ายๆ City อาร์ เอส อี เอช อี วี เนี่ยเอามาแต่ง อ่า แล้วก็มีเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้น อ่า ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยชุดแต่งเขาแบบที่เห็นเนี่ยเยอะนะ สเกิร์ต two-tone นะครับ หน้าหลัง เอ่อ คิ้วตกแต่งกันชนด้านล่างมีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอก หลังคาสีดำ โลโก้รุ่นย่อยพิเศษตัว Dival นะครับ เห็นชัดเจนทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็โลโก้ H Mark สีดำทั้งด้านหน้าด้านหลัง อ่า ล้ออลอยสีดำที่เราเห็นอยู่ สปอยเลอร์สีดำ สเกิร์ตข้างสีดำ มือจับประตูสีดำ ชุดตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย อ่ะ ขยับมาดูคันอื่นกันบ้างในบูธ เนี่ย เราจะเห็นว่าบูธเขาเนี่ย ตอนนี้ก็มีการถ่ายทำกันอยู่ เราต้องหลบไปหลบมา อันนี้ก็เป็นตัว ซี อาร์ วี เนาะ มากับชุดแต่งโมดูโล ชุดแต่งโมดูโลเนี่ยมันทำในบ้านเรา ราคาก็จะย่อมเยาจับต้องได้ง่าย พูดง่ายๆนะครับ ราคาก็จะย่อมเยาจับต้องได้ง่าย เราจะเห็นว่าพอเป็นชุดแต่งโมดูโลเนี่ยราคาก็โอเค ไม่กี่หมื่นบาท หมายถึงทั้งเซตเลยนะ อ่ะ ผมอยากพามาดูอันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือขออนุญาตเดินอ้อมมาหน่อยแล้วกัน อ่ะ ผมอยากพาเดินมาดูชุดแต่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของชุดแต่งของตัวมูเก้นเนาะ เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เป็นตัว เอช อาร์ วี ใช่ไหม อ่า อันนี้ เอช อาร์ วี นะครับ นี่ อาร์ เอส คือรถในตระกูล อาร์ เอส เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็น top model นะ เป็นรุ่นตกแต่ง เน้นความสปอร์ต และข้างในก็จะเป็นสีดำแดง ถ้าคุณสังเกตดูนะ ข้างในก็จะเป็นสีดำแดง การเดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็เน้นเป็นสีดำ อ่ะ ก็เน้นความเป็นสปอร์ตนะ ดูสังเกตจะมีเนี่ย คลิปหรือว่าริ้วอะไรพวกนี้เป็นสีดำแดงตัดก็เน้นความเป็นสปอร์ต ก็จะเป็นตัว top model นะครับของรถในตระกูล Honda อาร์ เอส ทั้งหลายแหละ อ่า ไม่ว่าตัวรถจะสีอะไรแต่ว่าภายในอ่ะก็จะเน้นสีดำแดง อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู นี่นี่ อันนี้ก็มีแคมเปญกันอะไรเยอะแยะเลย นี่ ตัวนี้ตัวที่เห็นตัวสีบอลทองนั่นนะคือชุดแต่งโมดูโล แล้วก็ผมจะพามาดูนี่คือ ในเรื่องของ ชุดแต่ง นะครับ ชุดแต่งมูเก้น ชุดแต่งมูเก้นเนี่ยคือนำเข้าจากญี่ปุ่นใครเป็นสาวกมูเก้นเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ชุดแต่งมูเก้นนำเข้าจากญี่ปุ่น สนนราคาก็แน่นอนละก็จะ สูงหน่อยนะครับ แต่ว่า ข้อดีก็คือว่าไอชุดแต่งมูเก้นพวกเนี้ย ถ้าคุณซื้อพร้อม ตอนออกรถเนี่ย เขาจะรับประกัน อ่าแล้วที่สำคัญคือคุณสามารถเอาจัดไฟแนนซ์ได้เลย นะครับ คุณสามารถเอาจัดไฟแนนซ์ได้เลย เนี่ยชุดแต่งมูเก้นไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์หน้าเนี่ย สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สเกิร์ตข้าง สามหมื่นสองพัน อ่า นะครับ สเกิร์ตข้างเนี่ย สามหมื่นสองพัน สปอยเลอร์หลังเนี่ย สองหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะ แล้วก็ตัว wing นะครับ wing สปอยเลอร์หลังเนี่ย สามหมื่นสี่พัน บาท พวกเนี้ย ก็จะมีเนี่ยถ้า ในเรื่องของล้อ อ่า ล้อก็เป็นมูเก้นนะ อันนี้ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ บาท พวกเนี้ยถ้าคุณออกพร้อมกันกับก่อนออกรถเนี่ยเขารับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ อ่ะ ผมขยับพามาดูเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือดูทั้งสองบูธเลยนะ มอเตอร์ไซค์ผมก็พาดูเป็น น้ำจิ้มแล้วกัน เผื่อใครอยากจะดูใช่ไหม อ่า มอเตอร์ไซค์เขามี Limited Edition สองสามรุ่นนะ แต่ตัวที่เปิดตัวเนี่ย ตัวที่เราเห็นบนเวทีคือ Forza เจ็ดห้าศูนย์ อ่า เป็น Big Scooter นะครับ ต้องบอกว่าหลังจากเราเห็นตัวเล็กเข้ามา แล้วหลายคนอยากได้ตัวใหญ่เดินทางไกลขึ้น ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ละ เจ็ดห้าศูนย์ เลย แล้วก็ตัวนี้อันนี้น่ารักเลย Honda Scoopy Cross กับ Kuromi อ่า อันนี้มีแค่ สองพัน คันนะ สองพัน คันนะ อ่า ใครชอบความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น ผมพา แล้วก็คันอื่นเขาก็เอามาตกแต่งนะ อย่างในตระกูล ซี ที ใช่ไหม ก็เอามาตกแต่งให้เราดู เป็นอันนี้ Honda Dax ใช่ไหม อ่า ก็เอามา ตกแต่งให้เราดูเป็นไอเดีย หรือว่าสนใจชุดแต่งอันไหนก็มีจำหน่ายบางอย่าง อ่ะ ผมพาเดินมาเรื่อยๆ นี่เรามาดูตัวเก่งอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น Limited Edition เหมือนกันก็คือ Honda Monkey Chrome Legacy อ่าจะเป็นสีโครเมียมเห็นไหมโครมเนี่ยอ่าอันนี้เป็น โอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของ Honda ไทย นะครับ ของไทย Honda พูดง่ายๆ นอกจากที่เราเห็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ Honda เขายังมีเครื่องยนต์อเนกประสงค์รวมไปถึง Honda Marine อ่าในเรื่องของเครื่องยนต์ของเรือใช่ไหม Honda ก็เอามาโชว์ในบูธนะครับ ที่ญี่ปุ่นนี่โชว์หมดเลยนะ ทั้งเรือทั้งเครื่องบินมาด้วยนะ <laughs> ของเราเอาเรือมาจอดโชว์อ่า นะครับ ก็ให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ Honda มีอะไรบ้าง ด้านหลังเขาจะมีในเรื่องของ accessory โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับ อ่า ต้องบอกว่าเขามี หลากหลาย คุณผู้ชมสนใจลองเข้ามาดู นะครับ